มันได้มายังไงเลขตัวนี้
ฝันเมื่อคืนนี้
อืม
ฝันว่า แม่ซื้อ2515มาจะซื้อนี่ครับ
แม่แมวไปซื้อ
ตัวนี้ครับหาซื้อ793 25
อ้าวนี่คือความฝันของแม่แมวนะครับฝันว่ายังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยเอาฝัน
ใครบอก สวัสดีจ้า
ครับมันได้มายังไงเลขตัวนี้
ฝันเมื่อคืนนี้
อืม
ฝันว่าเขาจัดงานอะไรกันไม่รู้ที่บ้านหลังเก่า มีกองยาวอะ
อืม
เขามาตีกันเต็มเลย จะมีโอ้ยกองยาวมากโพด เยอะแยะเลยคนมันมีแต่แต่งตัวกันงามๆ ก็มากัน นี่เขาบอกว่าให้ขึ้นไปตีเอามองไปบ้านหลังก็บ้านหลังเก่ามาทางนี้ก็บ้านหลังเก่า ก็มีแต่คนแต่งชุดสีเหลืองๆชุดสีแดงชุดสีทองอะ เต็มบ้านเต็มช่องเลยแล้วก็มีแต่คนเก่าๆโอ้หาบกันมาอย่างมากเลยหาบเงินหาบทองมาให้ มาถึงก็มาใส่ เขาเต็มกับมือหมดเนี่ยเต็มแหวนก็เต็มเลย
อืม
แหวนก็เต็มมือไอ้นี่ก็เต็มมือ สร้อยก็เต็มเลย คล้องคอนี่ก็เต็ม ทีนี้ เขาก็หาบไปเขาก็เวียงมาให้เราอีก บอกพอแล้วมันเยอะ จะท่วมตัวอยู่แล้ว เอามึงเอาเงินเอาทองไปนะเยอะๆแล้วก็ เราก็แงะมาอุ้ยกบตัวเบลอเลย กบอะกบไปใหญ่มากเลยกบก็เป็นทองทองอีก มันก็ ชะเง้ออยู่งั้นเนี่ยตัวยังใหญ่เลยกบอะอยู่ที่บ้านหลังเก่าอะ
อืม
เขาก็บอก ไอ้กบมันก็เราก็จะว่าจะไปจับกบใช่ไหมเขาบอกอย่าจับเดี๋ยวไอ้ผกทองแหวนเหวินที่มือเนี่ยหลุดไม่ต้องไปจับมันแล้ว ปล่อยมันอยู่อย่างนั้นเนี่ย ข้าก็เอ๊ยยังไงวะ ไม่เคยกว่าเห็นว่าคน มาก มากอย่างนี้แล้วก็มีกองยงกองยาวตีกันเต็มสองคณะสามคณะมาแข่งกันนะแล้วคนก็เยอะเขาก็บอก ไปที่บ้านหลังเก่า พอตีบ้านนี้เสร็จเอาไปก็ไปเจอหลังเก่าอีกหลังอีกก็แงะไป ก็มีคนนะหาบ เงินหาบทองมาให้ มาใส่ให้เนี่ย ใส่เนี่ยหมดเลยทุกนิ้วเลยเนี่ย5 นิ้วเนี่ย แล้วก็ไอ้สร้อยข้อมือก็เต็มเลยข้องคอก็เต็ม เราก็เอ๊ะกูจะตียังไงไว้นั่งลุกเลย ไอ้กบเจ้าการนั่นก็ตัวเหลืองเป็นทองเลยตัวยังใหญ่ มันก็มองหน้าเราเราก็มองหน้ามันเอ๊ะกูจะจับดีไม่จับเขาบอกอย่าจับ เขาก็บอกให้พื้นนั้นนะหาบไปหาบต่อไป หาบต่อไป ให้หาบเงินหาบทองเนี่ยไปข้างหน้าเอาหาบไปข้างหน้าก็ไปเจอบ้านหลังเก่าอีก ผู้คนก็นั่งอยู่บนบ้านเต็มเลย จักกูจะตียังไงเนาะพอดีคนหนึ่งมานี่แกมานี่ เรียกเข้าไปคนทำไมเก่า เรียกมาก็เขียนให้จังเกิงเลย
เห็นตัวนี้เลย
จ้ะ เขียนตัวนี้เลย จากที่จะจับกบมามันไม่ให้จับ
อืม
เขาบอกอย่าจับ พวกนั้นก็หาบเงินหาบทองไปจากที่ให้เขาใส่แล้วเขาก็เวียงมาให้เขาอีกที่เขาเดินนำตูดเขาเขาก็เวียงเวียงมาเดี๋ยวทองอะไรที่แหวนแก้หลุด อย่าจับเขาแม่ก็จับกบกบนี่เขาตียังไง
กบก็เก้าแล้ว
เหรอ
อืม
เขาบอกอย่าจับเขาไม่ให้จับ
อืม
เอาแกเดินไปไปเจอบ้านหลังเก่าผู้คนบนบ้านตีเต็มเลย
จับก็เจ็ดเหรอเว้ย
เต็มเลยแล้วก็กองยาวก็ตีกัน
อืม อืม
แล้วไอ้คนนั้นบอกมานี่มานี่แกมานี่ ยายคนนั้นนะมานี่หาบเงินหาบทองเอาไว้ข้างหลังก่อนให้เขาให้ฉันเนี่ยออกหน้าเขาไป เขาก็เขียนให้เลยเขียนตัวนี้ให้ หาบมันไม่ห้าห้าเหรอ
ครับ
ก็นั่งคิดเลยเมื่อคืนนี้เอ๊ะมันจะมาแบบไหนวะ
525
ไม่ต้องตีแล้วเขาเขียนให้แล้วเนาะ
หาบ
เขียนให้เร็วเนาะ
ก็เขียนให้นี่เลยนี่บอกเนี่ยไปหาซื้อเนี่ย
หกตัวเลย อืม
แดงจังเกิงเลย จากไอ้คนที่ไปบ้านหลังเก่าจะว่าเก่ามันไม่เก้าหรอวะอ้าวมันก็มีเก้านะ
เก้าก็มีเลย
อืม
หาบนี่มันห้าเนาะ
จักอันนี้
หากเขาก็ตีห้า
เราตี
เออเออ
อธิษฐานเราตีเอาเพิกเอาเพิก
ครับ
FC คนไหนที่ตีเก่งๆก็ช่วยกันตี
เนาะตีเอาเนาะ
จ้ะ แต่อีนี้เนี่ยหางเนี่ยเขามาเขียนให้เลยเนี่ย
อืม
เขียนให้เขาบอกให้ไปหา เขียนให้เนี่ย793 525เนี่ย
นี่เลย
จ้ะเขาเขียนเขา ก็ลุกนั่งเลย
เอาตามนั้นเดี๋ยวไปดูกุมารมาเขียนให้ครับ
เราก็ไม่เค
ประมาณนั้น
ยขวัญว่าเขามาเขียนให้อย่างนี้มันใกล้ปีใหม่แล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วก็คิดว่าเราได้เงินได้ทองนี่มันยังไงเหรอ
ก็ดีท่านนะวะ
ให้ทองนี่ดี
แล้วกบ
กบเงินกบทองไง
ตัวเป็นทองตัวยังใหญ่ใหญ่ เขาแม่ฉันจับบอกไม่ได้จับแกมานี่มานี่เดินไปก็บ้านหลังเก่าอีก คนก็อยู่บนนั้นกองยาวก็ตีกันเล่นกัน เขาก็หาบเงินหาบทองอ่ะหาบทองมากหาบเงินด้วยทองแล้วเขาก็เหวี่ยงให้จากข้า ไอ้ข้าจะรับไม่ไหวไว้ล่วงดินมั่งมันเยอะเนาะไอ้ขมือก็เต็มเนี่ยไอ้นี่ก็เต็มมาแล้วคอก็เต็มอ่ะ ว่ากูปล่อยแม่มสาดตีอย่างนี้นะว่าไม่เอาดอกว่าพอ จะเอาได้เยอะเว้ยก็บอกกับเขา ให้เดินไปไปเจอหลังนั่นก็หลังเก่าก็เล่นกันอยู่ตีกันกองยาวก็รุ่นเก่า รุ่นไอ้ยาวๆอ่ะตะพายยาวๆตีกันแล้วก็รุ่นใหม่ๆก็อยู่ฝั่งอันนี้แดงตัวสีแดง ใส่แดงๆแล้วก็เอาผ้าคาดสีเหลืองๆ แต่กองสั้นๆตีอยู่ฝั่งอันนี้ กองทำไมเก่าตีอยู่ฝั่งอันนี้ ก็บ้านหลังเก่าอีก จะเกิงอะสะดุ้งตื่นก็มานั่ง แงะไปหาตาสง นั่งดูเฉยๆจึงเลยเล่าแต่ออกฟังว่าฝันดีเนาะ
ฝันดีเลยเว้ย
เอาละ นะเดี๋ยวไปดูกุมารน้อยมาเขียนให้ครับ
เพิ่งว่ามา
เอา สวัสดีครับน้องกุมาร
สวัสดีครับ
ไปดูอันนั้นมายังไปดูเลขใหญ่มายัง
ยังเลยครับ
เอายังด้วย
อู้เดี๋ยวเขาก็ด่าเอาลั่นเลย
หลอกให้พ่อมานี่
อุ้ยพ่อจะให้หนูออกกว่านี้เลยล่ะครับ ไปดูแม่แม่ซื้อ
คืออะไร
แม่ซื้อ2515มาตั้งเยอะนะครับ
นั่นแสดงว่าแม่รู้ก่อนนี่ ฮะว่าจะต้องออกตัวนี้ดีนี่
แม่ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วครับ
แสดงว่าต้องมี
ซื้อ 515ครับ
สอง
515
ไปซื้อไว้สักน้อยให้ซื้อคนละ10 ใบครับ
โอ้
ซื้อ515ครับ หรือ2215ก็ได้ครับน้อยจุดให้ครับไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ
นั่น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 
เขามาขายพวกนี้
นั่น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 
อู้ซื้อลอตเตอรี่ครับแม่ซื้อมาแล้ว
สอง
แม่ขวัญครับ
ทำไมมีแค่2 4กัน
อู้ไม่ใช่แม่ขวัญครับ หนูจะเขียนให้ครับ
เลขฝัน เลขฝันของ น้อง เอายังไงเอายังไง
แม่ขวัญแล้วแม่ก็มานั่งไหว้ไอ้น้อยมึงตีให้แม่ที
ฝันว่า
แม่ขวัญครับก็ให้แม่ลุงเล่าดิครับน้อยจะเล่ายังไงนะครับ
<laughs>
แต่น้อยรู้ครับน้อยแค่บอกแม่ซื้อตัวนี้ครับ
เอา
หนู
อันนี้ลอตเตอรี่ใช่ไหมน้องกุมาร
ครับ หนูยังไม่ได้ให้นะครับแม่ซื้อลอตเตอรี่มาเมื่อเช้านี้ แม่ไม่ยอมบอกใคร แม่ซื้อตัวนี้ครับ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนแอบดูหน่อย
ครับ
แอบดูอย่าเลยแม่แมวไปซื้อ
นี่ครับ ตัวนี้ครับแล้วก็ตูดดงขึ้น มันก็จะเป็น
อื ม
เนี่ยครับ สองตัวนี้ครับแม่ซื้อมาครับ
สามตัวเลยนี่
ครับ
เลขความฝันบอก
นี่เขียนยังไงเนาะแม่ขวัญ
เลขความฝัน ฝัน คือฝันว่า
แม่ขวัญว่าเขามาให้หางนี้ครับ
อืม
แต่การตัวนี้ครับนี่ครับ การตัวนี้ครับแม่ขวัญนี่ครับแม่ซื้อตัวนี้ยัง นี่ครับแม่ขวัญแม่ซื้อตัวนี้มาครับแม่ซื้อมาต้อง
อ่า
แม่ไม่เคยเล่นอย่างนี้เลยแม่ซื้อมาตั้ง6 ใบนะครับชุดด้วย
ชุดหกใบ
ครับแต่ตัวหน้ามีอะไรเนาะตัวหน้ามี7
30ล้าน 36 ล้าน
ตัวหน้ามี7โอ้ยหนูรู้แล้วตัวหน้าอย่างนี้ครับ
ไปหาลอตเตอรี่เลยครับเด้อ
ตัวหน้าแม่ขวัญอย่างนี้ครับ7 3 5 5 2 5ครับอย่างนี้ครับนี่ครับ
นี่มีตัวหน้าด้วย
ครับแม่ซื้อมาอย่างนี้ครับ
735 525 เอา
ครับ ครับ แม่ซื้อตัวนี้มาครับมันได้ตัวนี้ครับมันไม่มีครับแม่จะเอาตัวเนี้ยเนี่ยครับเนี่ยตัวเนี้ยเป็น9ครับมันไม่ได้ครับ ตัวเนี้ยเนี่ยครับแม่จะเอาเป็น9ครับเนี่ย
ตัว
แม่จะซื้อ739 ครับ
มันไม่มี
ครับเขียนเลยได้ไหมครับ9ครับ โอ้ก็เลอะหมดเลยเนาะ ตัวนี้9 9
9 7
9ครับเนี่ย9 9แม่ไปซื้อนะ แม่เหลืออีก 2 งวด
เดี๋ยวรอเขามาขายพรุ่งนี้ก่อน
แม่เหลืออีก2งวดตัวเนี้ยเป็น9ครับเนี่ย
3เป็น9
ครับ ตัวเนี้ยเนี่ยครับเนี่ยตั
5
ว5เลยจะเอาเป็น793ครับ
7 9 3
มันไม่มีเลยแม่ได้อย่างนี้มาครับ
ครับ
โอ้เขียนให้เขาดูใหม่สิครับ มันตัวเนี้ยมันเป็น9ครับเนี่ย
ทำไมตั้งนี่แถบนี้กันนี่
โอ้
ปุ๊บนี่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละครับนั่นแหละน้องกุมัน
เอาใหม่เลยเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวเขาก็ไม่รู้เรื่องอะสิครับ
เอาอันนี้เป็นลอตเตอรี่
ครับ แม่ซื้ออย่างนี้ครับ เดี๋ยวขีดไว้ก่อนครับ แม่จะไปหาซื้ออย่างนี้ครับ
793
5นี่ครับ52นี่ครับ
นี่ตัวนี้ตัวถูก
แม่จะไปหาซื้อหางนี้ครับ นี่ครับ เลยแม่ไม่ได้แม่เอาอันนี้มาเลยครับได้735มาครับ
ตัวหน้าไม่ได้ ครับ
เนี่ยครับตัวเนี้ยครับเนี่ย ตัวเนี้ยครับเนี่ย รู้ไหมครับหนู
รู้
ทำให้ดูเนี่ยครับ
ครับ
แต่หนูจะไปหาซื้อ793 25 25 27ครับแต่มันไปได้ตัวนี้มาครับ
ครับ
แม่ขวัญครับ แล้วก็มัน เดี๋ยวให้แม่เล่าให้ฟังเนาะ หนูเล่า
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวแม่
ไม่ถูกหรอกครับ
แมวจะมาเล่าให้ฟัง
นี่ครับไปซื้อนะครับหนูยังไม่ได้ให้หนูจะเปิดวันไหนดีวะ
นี่คือเลข อันนี้เป็นเลขความฝันของแม่แมวนี่
แม่จะให้หนูเปิดวันไหนดีครับ
ในนัด พ่อเขามาวันที่เท่าไหร่เรา
หนูไม่รู้
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นี่เนาะ
วันอาทิตย์
ก็พ่อวิ่งไปวิ่ง
วันที่ 8
หวยออกวันอะไร
มาเสียน้ำมันตายแล้วครับ
เฮ้ยตั้งหลายวัน
ที่16วันนี้วัน
นี่เป็นเลขความฝันของแม่แมวกุมารมาเขียนไว้ให้ก่อนเดี๋ยวแม่แมวจะเล่าให้ฟังว่าฝันว่ายังไงแล้วก็ช่วยกันตีนะครับเด้อสักครู่
ครับตีให้แม่ด้วยแม่ลุกไหวเมื่อคืนแล้วบอก
แต่ วันนี้วันที่อะไรวันนี้วันที่ 6
ไอ้น้อยมึงลงมา
7 8 นี่ไง
เขามาเขียนให้แม่เลยครับเขียนจึ้งกึ้งเลยครับเขาเขียนให้6
วันอาทิตย์
ตัวเลย แล้วเขาก็เดินไปครับ
เอานมไหมเนี่ย
เอาครับหนูชอบจะบอกถึงพ่อหนูกลัวเขาดุเขา
เฮ้ยอย่าไป
ห นู แม่โดนขีดตูดแล้ว มีแต่คนทักแม่กันเต็มเลย แม่อายเดินหนีใหญ่เลยครับ เขาบอกว่า ถ้าคนนั้นก็บอกถ้าถูกอีกเขาจะให้เยอะๆให้ มาเอาเสื้อผ้าแต่งตัวเยอะๆไม่ต้องใส่เก่าๆแล้วครับโอ้ยของแม่เยอะแยะไปในตู้นั่นเนาะแม่ไม่อยากใส่เองแม่ไม่อยากแต่ง
อืม
โอ้ยใครว่าของแม่ไม่มีมั้งเนาะ
กล้วยไม่ดำหรอก
สวยสวย
หนูยังไม่ได้มาบอกหวยนะครับ หนูพาแม่ไปหาหมอมาครับ <laughs> พ่อไม่ต้องพานะหมอบอกแล้ว
ไม่ต้องผ่า
ครับถ้าผ่าแม่เดินไม่ได้ครับครับเขาไม่ให้ผ่าครับ
เดินไม่ได้เลย
ไปเจาะเอาครับไปเจาะก่อนครับ
อืม อันนี้น้องกุมารยังไม่ได้บอกเลขตัวเองนั่นนี่ครับบอกแค่เลขความฝันของแม่แมว
ครับ ของแม่ครับแม่เรียก
จักฝันยังไงนะแต่กุมารบอกว่าแม่ไปซื้อ525นี่แหละตัวท้าย
เขา แม่บอกว่าเขามาเขียนให้เลย
เขียนให้6ตัวเลย
ครับมาเล่าให้น้อยฟังครับเรียกไอ้น้อยมึงไปเถอะกับแม่นะแม่จะไปหาหมอ
นี่นะเขียนให้6 ตัวนี้บอก 793 525นี่เนาะ แต่ว่าหาซื้อไม่ได้ใครหาซื้อทันก็หาซื้อเลยครับเด้อตัวนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ลอตเตอรี่
หนูยังไม่ได้กลับเลยเพราะว่าพ่อบอกว่าเดี๋ยวพ่อมาเลยหนูรออยู่กับแม่เนี่ยครับ
6 ตัว อืม
แม่ชวนหนูไปด้วย พ่อไปซื้อลอตเตอรี่นะครับแม่บอกแม่แอบซื้อมาแล้ว แม่ซื้อมาตั้งเกือบ 2,000 นะครับแม่ไม่เคยซื้อหวยอย่างนี้นะครับ60งวดที่แล้วก็แม่ก็ซื้อมา7 ใบครับ60ครับได้61 ใบเดียว แม่เดี๋ยวนี้แม่ไม่บอกใครเลยซื้อ
หมูอะไรเหนียวแท้
ถ้าถูก
ต้มเปื่อยต้มส้ม
รางวัลที่หนึ่งนะถ้าแม่ถูกรางวัลที่หนึ่งหนูก็ไม่ให้แม่ทำอะไรแล้วให้อยู่เฉยๆครับ
แม่นแล้วเนาะ
เดี๋ยวก็ ให้แม่หนูก็ไม่ให้แม่กินมั่งนานๆก็มาให้งวดหนึ่งสองงวด ไม่ต้องให้เขาด่าดีกว่าอีกนะครั นี่มีคนด่ายังครับพ่อครับ
ไม่มีไม่มี
โอ้ไม่เชื่อ
ไม่มีดอกไม่มีเลยแหละ
มีแต่คนอยากได้เนี่ย
อืม
พ่อไปซื้อนะครับ
อย่าให้ซื้อเลย
ซื้อเดี๋ยวไม่ถูกนะ
เออเดี๋ยวคนอื่นไม่ถูก ให้คนอื่นก็ถูกดีกว่าไม่ซื้อดีกว่างวดนี้
แม่ซื้อเหล้าให้พ่อคนละครึ่ง
งวด 83เนี่ย งวด83เนี่ยผมไม่ซื้อเดี๋ยวเขาถูกกันหมด
แบนหนึ่งแบนหนึ่ง
เนี่ย
แม่คนละ100เนาะแม่
โอ้เทนอ
เออ
แม่ไม่ชงสารพ่อนะครับ
อืม
แม่ซื้อนะหนูบอกแค่นี้เนี่ย ซื้อตัวนี้เนี่ยครับเนี่ย
นี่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 
แม่ซื้อซะนะ
ตัวนี้ดีแล้วครับเนี่ย
ซื้อ65อายุเจ้าของเนี่ยวันนี้วันเกิด
โอ้ยไม่ถูกหรอกเชื่อเถอะ
252 ตัวนี้เลยนะชี้เมื่อสักครู่
ซื้อไว้เล่นๆไปงั้นเด้
โอ้ยไม่แน่บน
เช้านี้ไปวัดทำกับคุ้งกับข้าวไปวัดอย่างละหมอ65เต็มก็เลยซื้อไว้เล่นๆชุกวันซื้อ 66ก็ยังถูกไหมล่ะเออที่ไปอุบลนั่น
อืม อืม
อืม
<laughs> อะไรครับ
พ่อกินข้าว
เอาอีกกล่องเนี่ย
ยังไม่อิ่มครับ
เราแกะให้
อ๋อพ่อไปซื้อไว้ซะนะตัวเนี้ยเดี๋ยวมันอั้น
เช้านี้ไอ้บอยมันมาขาย
กลับไปมั่งนะครับ พ่อแม่แม่ครับ หนูให้ซื้อเลยก็ได้5 2 2 5ครับ
นั่น
ล่างครับ
นั่นไงนั่นไง
นั่นแน่นั่นแน่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตัวกันครับตัวกันยังไม่มาครับ
อันนี้ไปดูแล้วใช่ไหม
ไปดูมายังนี่
ยังไม่ได้ไป อีนี่หวยแม่ก็หนูก็รักตัวนี้นะครับแม่บอกว่ายังไงก็ออกไอ้น้อย
เนี่ย
ก็ปรึกษากันแล้วครับ ก็แม่ชวนไปนั่งอยู่เมื่อเช้า น้อยพอเดินไปน้อยก็จับแม่ซื้อเลยครับ แม่ไม่ชอบซื้อลอตเตอรี่ครับน้อยให้แม่ดึง2 ที 3 ทีนะครับ
คือหวยใหญ่200ก็ได้ตั้ง14,000 ลอตเตอรี่
ก็ถ้ามันถึก
ใบเดียวก็ได้แค่1,000 กว่าบาท
รางวัลที่1แล้วครับรางวัลที่2ที่3ที่4ที่5
เนาะ
ไม่หวังเ
ครับ
อย่าไปหวังว่าหกตัวดีเนาะ
ลย จันเด็กแม่ไม่หวังเลย
ครับ
ถ้าถูกมารางวัลที่หนึ่งน่ะแม่บวชแล้ว ไม่อยู่แล้ว
โอ้ไปไหนกันหมดเลยเดี๋ยววันนี้จะบอก ไปไหนกันหมดเลยตาขาเป๋ไปไหนขาเป๋นอนอยู่นู่น ก็พ่อทำไมไม่ลงนะครับวันนั้นถ้าลงถูกกันเยอะเลยครับ
เออ
ไม่ลงครับ <laughs> สนุกดีเนาะไปกันอีกไหม
<laughs> ไป ตะทองว่ะ
สนุกกันดีเนาะถ้าพ่อลงถูกกันเยอะเลยครับ
ถูกมันแล้ว
ถูกกันแล้ว
โอ้
ก็ไม่บอกเนาะ
ออก
ปู่ก็บอกว่าให้
เนี่ยออกตรงๆเลยไม่ต้องกราฟต้องอะไรเลย
ไม่ได้บอกเนาะ ไม่ต้องกลับเลยฮะ
เดี๋ยวใกล้จะถึงเวลาทำบุญพี่งอนแล้วยังไงพี่หนองก็ต้องให้ทุกงวดทุกงวดถ้าพ่อไม่มาก็เดี๋ยวให้ผีไม่อยากส่งไปก็ได้
อืม พี่ไม่
ยังไงก็ เขาก็ต้องยังไงก็ต้องถูกสักงวดสองงวดครับ งอนบอกยังไงก็3 ตัวจนได้นะครับว่าจะถึงงานครับ
ก็ใช่นั่นดิ
บอกแล้วเห็นไหมล่ะมุนมีตุ้นนี่ก็เงินก็ไม่มีแล้วครับนะ
อืม
แม่กินขนมเขาเลี้ยงยายคนนั้นคนตัวสวยนะเขาเลี้ยงขนมจีนแม่ แล้วเขาก็ให้เชื่อแม่มาอีกแล้วครับ หนูบอกไม่ชอบไม่ชอบดีนี่แม่ก็เอาไว้เอาตัวนั้นสวยดีกว่าแม่ไม่เอา ตัวยังใหญ่เลยครับ
แม่ร่างใหญ่แล้ว
ครับ บอกให้แม่รื้อมาใส่ให้หมดเดี๋ยวก็ปวกกินหมดละครับเยอะแยะหมดครับ พ่อไปหาปู่ไหมครับเนี่ย
ยังไม่
ไปซื้อนะครับเนี่ยของแม่ครับแม่ขวัญเมื่อคืนครับ
ครับ นี่เขาเรียกความฝันของแม่แมวเลยครับนี่
เขามาเขียนให้จึ้งกึ้งเลยครับแล้วก็เดินหายไปครับ หนูไปนะครับ
ครับ
ไปไปไป
พ่อครับหนูไปนะครับสวัสดีครับ
อิ่มแล้วก็ไปครับ
โอ้ย มาอีกแล้วไอ้น้อย เขาจะล่ำมึงตาย
เป็นเลขความฝันฝันว่ายังไงแม่ เอาเล่าต่อเลยเอา
ไอ้โน้นมาให้หมดแล้วนะ
อืม
บอกหมดแล้วนะ
เอาเล่าต่อแล้ว